นิทานเรื่อง นิลคำ เด็กน้อยผู้กตัญญู ตอนที่หนึ่ง เด็กน้อยในป่าไผ่ นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา มีครอบครัวยากจนประกอบด้วยพ่อชื่อทองแท้ แม่ชื่อคำสอน และลูกชายชื่อนิลคำ ทั้งสามอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กริมป่า ซึ่งล้อมรอบด้วยต้นไผ่สูงเรียงรายแน่นหนา นิลคำอายุเพียงสิบขวบ แต่กลับขยันขันแข็งเกินวัย เขาตื่นตั้งแต่เช้าไปตักน้ำจากลำธาร ฝ่าฟืน หาผักหาปลามาทำอาหาร เลี้ยงพ่อแม่ที่เริ่มอายุมากและสุขภาพไม่แข็งแรง บางวันเมื่อแม่ปวดขานิลคำ จะหายาหม้อสมุนไพรจากป่า มาต้มให้แม่ดื่มอย่างไม่บ่นแม้คำเดียว คืนหนึ่งพ่อของนิลคำเกิดล้มป่วยหนัก มีไข้สูงและเพ้อทั้งคืน แม่เองก็น้ำตาไหลไม่หยุด เพราะไม่มีเงินไปรักษา นิลคำนั่งเฝ้าพ่อไม่ห่าง พอรุ่งเช้า เด็กชายก็มาสัมภาระเล็กๆ เดินออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังเมืองใหญ่ด้วยความตั้งใจแน่วแน่จะหายารักษาพ่อให้ได้ แม้ไม่รู้จักทาง ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าใด เขาก็ยอมเดินลุยป่าลึก ลำธารเย็นเยือก และทางขรุขระด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและกตัญญู ตอนที่สอง เสียงร่ำไห้กลางสายฝน นิลคำเดินลัดเลาะออกจากหมู่บ้านเข้าสู่ป่าลึก เขาก้าวเท้าเป็นดินเปียกชื้น ท่ามกลางเสียงนกป่าและเสียงไผ่ลู่ลมตามทาง เส้นทางนั้นทั้งแคบ ทั้งลาดชัน แต่เขาก็ไม่ยอมถอย พลันนั้น เมฆฝนตั้งเค้าดำทึบ ฟ้าร้องคำราม ลมแรงหอบใบไผ่ปลิวว่อน ฝนตกหนักลงมาอย่างไม่ปีมีขลุ่ย เด็กชายรีบหาที่หลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งโคนต้นมีโพรงไม้พอให้เขานั่งขดตัวได้ ขณะฝนตกกระหน่ำนิลคำนั่งกอดเขาด้วยความเหน็บหนาว เขาไม่ได้นอนมาหลายชั่วโมง แรงเริ่มหมด น้ำตาซึมไหลเงียบๆด้วยความคิดถึงพ่อแม่ และกลัวว่าตนจะไปไม่ถึงเมืองใหญ่เสียก่อน ท่ามกลางเสียงฝน เขาได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ร้องไห้แผ่วๆอยู่ใกล้ๆ เมื่อเงยหน้าขึ้นนอง เขาเห็นหญิงชรารูปร่างผอมสูงผมหงอกขาวยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน แต่งกายคล้ายชาวป่า หญิงชรานั้นกล่าวว่า อย่าท้อไปเลยลูกเอ๋ย พลังแห่งความกตัญญูจะคุ้มครองเจ้า จากนั้นหญิงชราก็หายวับไปพร้อมทิ้งห่อสมุนไพรห่อหนึ่งไว้ที่ตักของเขา นิลคำงุนงงแต่รู้สึกอุ่นใจขึ้นอย่างประหลาด เมื่อฝนซาลง เด็กชายก็ลุกขึ้นเดินต่อ พร้อมแรงศรัทธาใหม่ที่เต็มเปี่ยมในหัวใจ ตอนที่สาม หญิงชราผู้ให้พร หลังฝ่าฝนกลางป่าลึก นินคำก็เดินต่อจนถึงชายป่า ที่เริ่มมีบ้านเรือนกระจัดกระจาย เขาเข้าสู่เขตชุมชนรอบนอกเมืองใหญ่ เสียงผู้คนเริ่มดังแว่วให้รู้ว่าความหวังใกล้เข้ามาแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะได้เข้าเมือง เขาเห็นเหตุการณ์ตรงทางแยก ชายฉกรรจ์สองคนกำลังล้อมหญิงชราผู้หนึ่ง เธอสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง มือถือไม้เท้าสั่นๆ ร้องขอให้ปล่อยตัว นินคำรีบเข้าไปห้าม ตะโกนบอกให้พวกนั้นหยุด ทำให้ชายสองคนหัวเราะเยาะ เด็กตัวแค่นี้จะทำอะไรได้แต่เพราะความกล้าหาญและแววตาน่าเกรงขามของนินคำ สองคนนั้นก็ยอมถอยหนีไปในที่สุด หญิงชราน้ำตาคลอ พูดเบาๆว่า เจ้ามีน้ำใจและกล้าหาญนัก ความดีของเจ้าจะไม่สูญเปล่า เธอยื่นห่อสมุนไพรผูกด้วยผ้าไหมสีทองให้ ในนี้คือสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ รักษาได้เพียงครั้งเดียว เลือกใช้ให้ดีเถิด นินคำกล่าวขอบคุณและยกมือไหว้หญิงชรา แต่เมื่อเขาก้มหน้าลงอีกครั้ง หญิงชราก็หายไปเหลือเพียงรอยเท้าเล็กๆ และกลิ่นหอมของใบยาอ่อนๆลอยในอากาศ ตอนที่สี่ กลับคืนบ้านนา หลังจากได้รับสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์จากหญิงชราลึกลับ นินคำไม่รีรอ รีบเดินทางกลับบ้านทันที เขาลัดเลาะทางเดิมที่แสนยากลำบาก ข้ามลำธารและป่าลึกอีกครั้งโดยไม่หยุดพัก เพราะหัวใจของเขามีแต่ความหวังจะช่วยพ่อให้หายจากโรคร้าย เมื่อถึงกระท่อมกลางป่า พ่อยังนอนสม มีผ้าชุบน้ำวางไว้ที่หน้าผาก ส่วนแม่ก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆ นินคำเข้าไปกอดแม่แน่นและรีบต้มสมุนไพรทันทีตามคำแนะนำในห่อผ้า กลิ่นสมุนไพรหอมอบอวลไปทั่วบ้าน พ่อดื่มน้ำยานั้นก่อนจะหลับไปอย่างสงบ และเมื่อฟ้าสาง วันรุ่งขึ้น พ่อของนินคำก็ตื่นขึ้นมาอย่างสดใส ไข้ลดลง สีหน้าดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม่ถึงกับก้มลงกราบลูกด้วยความซาบซึ้งน้ำตาแห่งความดีใจไหลริน ทั้งบ้านอบอวลด้วยความรักและปิติ ข่าวเรื่องเด็กชาย ผู้ช่วยพ่อด้วยสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แพร่ไปทั่วหมู่บ้าน และลามไปถึงเจ้าเมือง เจ้าเมืองจึงส่งคนมาตามตัวนินคำให้เข้าไปรับรางวัล แต่เขากล่าวอย่างสุภาพว่า ข้าขออยู่ดูแลพ่อแม่ต่อไปหากไม่มีท่านข้าก็ไม่มีวันยืนอยู่ตรงนี้ เจ้าเมืองประทับใจในความกตัญญู จึงมอบวัวควายแล้วที่ดินให้ครอบครัวเขาโดยไม่ต้องย้ายเข้าวัง ทำให้ชีวิตของนินคำและพ่อแม่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนที่ ห้า เด็กรุ่นใหม่ในบ้านเดิม หลายปีผ่านไป บ้านไม้ไผ่หลังเดิมที่เคยเล็กและเก่าผุพัง กลับเป็นเรือนไทยกลางสวนที่เรียบง่ายแต่น่าอยู่ นินคำเติบโตเป็นชายหนุ่มที่สง่างาม มีครอบครัวของตัวเองแล้ว และมีลูกๆหลายคน แม้จะมีฐานะดีขึ้นจากที่ดินและวัวควายที่เจ้าเมืองมอบให้ แต่นินคำยังคงใช้ชีวิตอย่างสมถะ ทำไร่ทำนาและสอนลูกหลานให้รู้จักความพอเพียง ที่สำคัญที่สุดคือความกตัญญู ทุกเช้า เขาจะพาลูกๆกราบพ่อแม่ของเขา ซึ่งตอนนี้ชราแล้ว และนั่งอยู่บนศาลาไม้ใต้ร่มไม้ใหญ่ เขาเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกฟังเสมอว่า พ่อไม่ได้โตมาในบ้านที่ใหญ่โต แต่พ่อได้ทุกอย่างในชีวิตเพราะพ่อรู้จักตอบแทนผู้ให้กำเนิด ลูกๆฟังอย่างตั้งใจ แววตาเต็มไปด้วยความศรัทธาในคำสอนของพ่อ พวกเขาเริ่มช่วยงานบ้านเลี้ยงวัว ทำไร่และดูแลปู่ย่าด้วยหัวใจ นินคำรู้ดีว่าความดีที่เขาเคยทำไม่ใช่แค่ช่วยพ่อแม่ แต่เป็นมรดกทางใจที่ส่งต่อไปยังลูกหลานของเขาอย่างมั่นคง คติสอนใจ ความกตัญญูเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ยิ่งสอนยิ่งงอกงาม